สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับพงษ์บรรณา Channel วิถีชีวิตและการเดินทาง วันนี้จะมา รดน้ำหญ้านะครับเพราะว่าฝนไม่ตกหลายวันแล้ว นี่อุปกรณ์นะครับที่เอามาแล้วนี่ตั้งแล้วเรียบร้อย วันนี้มาคนเดียวครับสายเดียว ทีแรกว่าจะใส่หัวมันพ่นนะครับแต่ ใช้แบบนี้เลยใช้สูบเบนซินครับนี่แบบนี้เลย นี่นะครับท่อยาวแบบนี้เลย อันนี้รั่วช่างมัน แบบนี้เลย ใช้บีบเอาก็ได้ครับให้มันทั่วๆ ประมาณนี้แหละ พอฝนไม่ตกหลายวันเรากลัวมันจะตาย เราก็ต้องใช้น้ำช่วย ประมาณนี้แหละ แป๊บเดียวครับเดี๋ยวก็ทั่วแล้ว ใช้มือบีบเลยครับเนี่ยบีบแบบนี้พอ ง่ายๆ สูบน้ำแรงดันมันเยอะอยู่แล้ว วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้มันรดหญ้าเฉยๆกลัวหญ้ามันตาย อันนี้เราก็จะถอนวัชพืชในข้าวอันนิดนึงนะครับเพราะว่าขึ้นเยอะเหลือเกิน แต่ข้าวนี่ก็รัดแล้วนะครับนี่ นะครับ เขียวแล้วเราร้อนจัดการวัชพืชนิดนึง โอเค เราจะไม่ใช้สารเคมีกำจัดนะครับเราจะใช้แบบวิธีธรรมชาติถอนเอาเองก็ได้ง่ายๆ มันก็ไม่ได้ถอนยากนะครับถอนง่ายๆในตัวนี้ มันเป็นพืชล้มลุกนะครับเป็น เกิดในช่วงหน้าน้ำ อันนี้เราก็จะเพิ่มน้ำในนาแปลงนาสาธิตนะครับ นี่ ฝนยังไม่ตกเราก็เพิ่มไปเลย ข้าวกำลัง ฟื้นอย่างดีเลย อันนี้ก็จะเป็นการรดเสร็จแล้วนะครับแปลงหญ้า ยังดีกว่าปล่อยให้แห้งนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเปียกด้วยวันนี้ เดี๋ยวค่อยมาดูความคืบหน้าอีกต่อไปว่า จะมีอะไรคืบหน้าอีก อันนี้ก็สายน้ำยังเยอะอยู่ครับ ใช้สูบน้ำใช้ปืนสูบ บริเวณนี้แล้วก็ รดต้นกล้วยบริเวณนี้ นะครับ มาทั้งทีก็เอาให้คุ้ม นะ เพิ่มน้ำเพิ่มอะไรให้เรียบร้อย อันนี้เราก็จะทำคันกั้น เนี่ยน้ำในทุ่งนาเนี่ย พอมันจะไหลลงสระคืนฝั่งนี้ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าเราจะนำไปดูอะไรนำเสนออะไร ว่ามันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมอีกรอบ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ